ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกายังคงพุ่งไม่หยุดทั้งทั้งที่รัฐบาลสหรัฐเองอ่ะยังพิมพ์เงินไม่หยุดหย่อนหนี้สาธารณะทะลุไปแล้ว สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ สาม ปีครึ่ง และอีกกฎหมายหนึ่งก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว One Big Beautiful Bill ของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมันจะเพิ่มหนี้มากกว่าเก่า และทำไมตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกายังไปต่อได้ครับ และสำหรับคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะปกป้องเงินของเราได้อย่างไรครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ PK Finance ช่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนและ PK นั้นเป็นนักบัญชีจากสหราชอาณาจักรครับหนี้รัฐบาลของสหรัฐพุ่งไม่หยุดครับปริ้นเงินพิมพ์เงินตลอดเวลาตอนนี้ทะลุไปแล้ว สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือเทียบเท่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยครับ เอาง่ายครับ เป็นหนี้มากกว่าทรัพย์สินที่หาได้ในแต่ละปีครับ แล้วตอนนี้พิมพ์เงินไม่หยุดหย่อนครับ เมื่อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหมดอายุปุ๊บก็ต้องปริ้นเงินออกมาใหม่เพื่อที่จะมาชำระหนี้เก่าครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอ พิมพ์เงินออกมาใหม่ เพื่อที่จะชำระดอกเบี้ยของหนี้เดิมที่เป็นอยู่ครับ พิมพ์เงินตลอดเวลาครับ เสกเงินออกมาจากในอากาศเลย พิมพ์เงินมาชำระหนี้ของตัวเองครับทำให้มูลค่าของดอลลาร์นะมันอ่อนค่าลง แล้วคนเริ่มไม่มั่นใจกับหนี้ของสหรัฐเองอ่ะมันมากเกินไปหรือเปล่าสหรัฐเองเนี่ยจะไม่จ่ายหรือเปล่าโหแบบนี้จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐทำไม คนก็เลยขายหนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมากเกินขึ้น ถ้าอยากให้ซื้อหนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต้องทำยังไง ก็ให้ขึ้นดอกเบี้ยมาซะ ถ้าขึ้นดอกเบี้ยโอเค เหมือนยอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้น ก็จะซื้อหนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั่นเองครับหนี้ในครัวเรือนหรือในเศรษฐกิจของสหรัฐเองอาจจะเพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอาจจะสูงขึ้น ถ้ามันสูงขึ้นแม้กระทั่งรัฐบาลเองมันยังสูงขึ้น แล้วประชาชนทั่วไปและธุรกิจในสหรัฐเองอ่ะมันจะไม่ปรับตัวสูงขึ้นตามหรอกครับ พิมพ์เงินไม่หยุดหย่อนเพื่อที่มาชำระหนี้แล้วก็ไปใช้จ่ายอย่างอื่นโดยที่พิมพ์เงินไม่หยุดควบคุมไม่ได้ขนาดนี้ทำให้นักลงทุนเสียความมั่นใจในพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนั่นเองครับ พิมพ์เงินออกมาเมื่อไหร่ก็ได้เงินดอลลาร์ถ้ามันมีเงินมากมูลค่าดอลลาร์มันก็เลยลดลงอ่ะทำให้เงินดอลลาร์มันอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งเรย์ ดาลิโอผู้ก่อตั้ง Bridgewater Hedge Fund น่ะนักลงทุนระดับโลกก็ยังออกมาเตือนเลยครับว่าหนี้สหรัฐมันมากเกินไปหรือเปล่า คือพิมพ์เงินมาชำระหนี้ตัวเอง แบบนี้เนี่ยเงินดอลลาร์จะมีความมั่นใจได้ไงพิมพ์เงินมาชำระหนี้มันไม่ใช่หารายได้มันชำระหนี้นะครับ มันพิมพ์เงินมาเพื่อชำระหนี้ ทำแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆ มันอาจจะทำให้เกิดเงินเฟ้อมากขึ้นในอนาคต แล้วจะทำให้หนี้นั้นหยุดไม่อยู่กับ และตอนนี้เหมือนเหมือนหนี้นั้นมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้รัฐบาลเองพิมพ์เงินออกมาเพื่อไม่ใช่ชำระเงินต้นนะ ชำระดอกเบี้ยรัฐบาลสหรัฐครับ สถานการณ์นี้มัน อะไรกันนักหนาเนี่ยพิมพ์เงินอะไรมากขนาดนี้ แบบนี้นักลงทุนจะเชื่อมั่นได้อย่างไรครับสำหรับรัฐบาลสหรัฐที่เป็นหนี้แบบไม่หยุดหย่อนมากในขณะนี้ครับพิมพ์เงินไม่หยุดสักที พิมพ์เงินมาชำระหนี้แล้วก็ชำระดอกเบี้ยด้วยซ้ำทำไมพิมพ์เงินมากขนาดนี้และเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หุ้นยังไปต่อได้ทำ all time high ใหม่อีกครั้งครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่านักลงทุนเองอ่ะก็ดูว่าเฮ้ยดอลลาร์เนี่ยมันสามารถเสกออกมาก็ได้ พิมพ์ออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ การที่เขาจะถือดอลลาร์นะไม่ถือดอลลาร์ดีกว่า เพราะดอลลาร์เดี๋ยวมันเสื่อมค่ามากขึ้นไปเรื่อยๆ เอาเงินดอลลาร์ตัวเนี้ย ไปไว้ในทรัพย์สินอื่นๆ ไม่ดีกว่าหรอครับ ทรัพย์สินอื่นๆ ที่มันปกป้องความเสี่ยงความเสื่อมมูลค่าของเงินดอลลาร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในทองคำคริปโตบิตคอยหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ การที่รัฐบาลสหรัฐพิมพ์เงินเข้าไปในกระแสระบบอ่ะมันไม่ใช่เข้าในระบบทันทีนะ มันจะผ่านคนกลางก่อน คนกลางนั้นหมายถึงใครบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐกองทุนรวมต่างๆ บริษัทลงทุนหรือสถาบันการเงินต่างๆครับ นักลงทุนเหล่านี้ก็เอาเงินเนี่ยไปกระจายการลงทุนลงทุนในทรัพย์สิน ที่มันได้ผลตอบแทนมากกว่าการที่เขานั้นไปถือเงินดอลลาร์นั่นเองครับ เพราะเงินดอลลาร์มันจะเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆ จะถือมันทำไมครับ ก็รัฐบาลพิมพ์เงินไม่หยุดหย่อนแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยไปลงทุนในทรัพย์สินอื่นที่มันได้ผลตอบแทนมากกว่า แล้วมีแนวโน้มที่จะเติบโตสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งมันทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา มันยังคงพุ่งไม่หยุดหย่อนครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การปริ้นเงินอย่างเดียว มันมีความไม่มั่นคงของการเมือง แล้วก็ de-dollarization ครับ ก็คือตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศขึ้นกำแพงภาษีเมื่อเมษายนที่ปั่นป่วนกันทั่วโลกอะนโยบายก็มีความไม่แน่นอนทำให้สถาบันการเงินทั่วโลกหรือนักลงทุนหรือแม้กระทั่งแบงก์ชาติทั่วโลกเฮ้ย ถือดอลลาร์จะ เหมือนจะไม่โอเคแล้วนะ ถ้ารัฐบาลสหรัฐทำโลกให้ปั่นป่วนมากขนาดนี้ ไปถือทรัพย์สินอื่นไม่ดีกว่าหรอ หรือใช้สกุลเงินอื่น หรือใช้สกุลเงินตัวเอง ที่จะปกป้องความเสี่ยงจากความผันผวนของดอลลาร์สหรัฐเอง เพราะว่าสงครามการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตั้งกำแพงภาษีขึ้นมา หรือเรียกว่า tariff เนี่ยมันทำให้นโยบายเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงมาก ซึ่งความไม่แน่นอนสูงเนี่ยแบงก์ชาติเองในประเทศต่างๆ ก็เหมือนจะปกป้องความเสี่ยงจากการถือดอลลาร์มากเกินไป ก็อาจจะไปหันถือทองคำมากขึ้นทำให้ตั้งแต่ต้นปีอะราคาทองคำมันมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เงินดอลลาร์ตอนนี้มันโอ้โหพิมพ์เงินไม่หยุดหย่อน แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนแบบมีความไม่ชัดเจนเรื่องของ tariff แทนที่จะถือ เงินดอลลาร์เป็นทุนสำรองเนี่ยระหว่างประเทศอ่ะไปถืออย่างอื่นไม่ดีกว่า เช่นทองคำทำให้อาจจะเกิด de-dollarization มันไม่อาจจะเกิดอ่ะ PK คิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับ แต่มันยังเกิดขึ้นแบบช้าๆ ยังเห็นภาพไม่ชัดเจน เพราะว่าเงินดอลลาร์มันยังจำเป็นต้องใช้อยู่ แต่ de-dollarization อ่ะเกิดขึ้นแล้วคือคนเริ่มใช้เงินดอลลาร์ลดน้อยลงนั่นเองครับทำให้แบงก์ชาติทั่วโลกก็เหมือนแบบคิดแล้วว่าถือดอลลาร์เป็นทุนสำรองดีไหมนะ มันจะรักษาเสถียรภาพระบบการคลังของเขาได้หรือเปล่าครับ ในอนาคตแบงก์ชาติทั่วโลกอาจจะถือเงินดอลลาร์ลดน้อยลงครับสำหรับนักลงทุนเองไม่ใช่เฉพาะแบงก์ชาตินะครับ ก็หันไปถือทรัพย์สินอื่นกระจายความเสี่ยงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในพันธบัตรในประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา เพราะว่าเงินดอลลาร์มันเสื่อมค่าลงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ไปลงทุนที่อื่นไม่ดีกว่าครับ เพื่อที่จะปกป้องความเสี่ยงการเสียมูลค่าของเงินดอลลาร์นั่นเองครับ หรือไม่ก็ลงทุนในทรัพย์สินอื่น หรือ safe haven asset เป็นทรัพย์สินที่ปลอดภัย เช่นทองคำครับ ซึ่งเงินดอลลาร์มันเริ่มอ่อนค่าลงไม่ใช่แบบเร็วๆนี้ครับ มันเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วครับ ตอนที่ยกเลิก Gold Standard นั่นเองครับ คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยต้องสนับสนุนด้วยทองคำครับ แต่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เขายกเลิกเรื่องนี้ไปทำให้เงินดอลลาร์นั้นนะมันเสื่อมค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเสียมูลค่าไปแล้วมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ราคาทองคำพุ่งไปมากกว่า แปดสิบห้า เท่าครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่าเงินนั้นไหลจากทรัพย์สินหนึ่งไปอีกทรัพย์สินหนึ่งจากดอลลาร์ไปทองคำนั่นเองครับ และแน่นอนครับมันไม่ใช่แค่ทองคำเท่านั้น ตอนนี้ก็มีแบบพวกคริปโตบิตคอยน์หรือตลาดหุ้นทรัพย์สินต่างๆ แทนที่จะถือเงินดอลลาร์เนี่ยเอาเงินนั้นนะไปไว้ในทรัพย์สินอื่น ไม่ใช่ถือเงินดอลลาร์ที่มีแต่เสื่อมค่าลง เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐสามารถปริ้นเงินผลิตเงินได้ไม่หยุดหย่อนครับเสกเงินออกมาได้เลยต้องพูดอย่างนี้เลยครับ แต่ในทรัพย์สินอื่นมันไม่สามารถเสกได้เหมือนกับเงินดอลลาร์ครับอ่ะพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเงินดอลลาร์อ่อนเป็นหนี้มากขึ้นขนาดนี้ และทำไมหุ้นสหรัฐอเมริกามันพุ่งสูงขึ้นครับ มันมีวิจัยหนึ่งออกมาครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างเงินดอลลาร์แล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์มากน้อยขนาดไหนเขาเรียกว่า correlation ครับ การที่เงินดอลลาร์อ่อนไม่แปลว่าหุ้นนั้นนะมันจะพุ่งสูงขึ้น หรือไม่ว่าดอลลาร์แข็งหุ้นจะลดลงไม่ใช่ครับ วิจัยของ Fisher Investment พบว่าความสัมพันธ์ระหว่างเงินดอลลาร์แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ย correlation ก็คือลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ หรือเกือบศูนย์นั่นเองคือมันไม่มีความสัมพันธ์กันเลยครับ ไม่ว่าดอลลาร์จะอ่อนดอลลาร์จะแข็งหรือหุ้นจะพุ่งหรือหุ้นจะร่วงครับ ไม่มีความสัมพันธ์กันเลยครับ แล้วก็ global stock หรือหุ้นโลกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นบวกอยู่ที่ เจ็ด สิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าดอลลาร์นั้นอ่ะมันจะอ่อนหรือจะแข็งครับสรุปแล้วตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และก็ NASDAQ ที่ hit all time high ใหม่เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าเงินดอลลาร์นั้นอ่ะมันอ่อนค่าลงครับ มันเป็นเพราะว่าผลประกอบการในตลาดหุ้นเนี่ยมันดีมากขึ้นโดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยี เอ ไอ ครับ เอ ไอ ตอนนี้แบบเรียกว่าบูมมากเลยครับในช่วงนี้ การเสื่อมค่าเงินดอลลาร์หรือหนี้สาธารณะที่เพิ่มไม่หยุดหย่อนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อมโยงกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาสักเท่าไหร่ครับ แล้ว One Big Beautiful Bill ของโดนัลด์ทรัมป์ล่ะ มันจะมีผลกระทบอะไรต่อตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาบ้างครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่า One Big Beautiful Bill อ่ะมันคืออะไรครับ และทำไมมันทำให้หนี้มันเพิ่มมากขึ้น ในบิลนี้เนี่ยหรือกฎหมายฉบับนี้ครับโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเขาพยายามที่จะลดภาษีครับ หรือเพิ่มสัดส่วนการที่จะลดหย่อนภาษีมากขึ้น เอาง่ายๆครับ ลดภาษีให้กับประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการครับ ภาษีนั้นนะเก็บได้น้อยลง รายได้ของรัฐบาลก็น้อยลงนั่นเองครับ แต่รายจ่ายยังคงอยู่ ซึ่งมันไม่คงอยู่ มันเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำแบบนี้ทำให้หนี้สาธารณะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นยิ่งไปอีก One Big Beautiful Bill ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันจะทำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐเองอะเพิ่มมากขึ้น สามถึงสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ก็มีวิจัยจากทำเนียบขาวหรือ White House เนี่ยเขาบอกว่า One Big Beautiful Bill ครั้งนี้จากเดิมเนี่ยหนี้สาธารณะที่อยู่ที่ประมาณแบบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยในอีก สิบ ปีข้างหน้าหรือภายในปี สองพันสามสิบสี่ เนี่ยหนี้สาธารณะจะลดเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสิบ กว่าเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งๆนี้มีเพิ่มเนี่ยมันเป็นไปได้ไงจริงหรือเปล่าเอ้ยมั่วหรือเปล่าครับหนี้เพิ่มแต่ว่าหนี้สาธารณะจะลดลงมันเป็นไปได้เหรอ ก็แบบมีนักวิเคราะห์บอกแล้วหนี้จะเพิ่มมากขึ้น สามถึงสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแล้วหนี้สาธารณะมันจะลดลงได้อย่างไรเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ครับก็จะมากลับวนลูปเดิมครับเป็นหนี้มากขึ้นพิมพ์เงินไม่หยุดหย่อนพิมพ์เงินมาใช้หนี้เดิมแล้วก็ชำระดอกเบี้ยเดิมแล้วก็ชำระหนี้ใหม่ด้วยโอ้โหเป็นหนี้มากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยนักลงทุนจะเชื่อมั่นในการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังไงหรือจะเชื่อมั่นในการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรครับแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งครับการลดภาษีต่างๆเนี่ยทำให้ประชาชนแล้วก็ธุรกิจต่างๆมีเงินมากขึ้นนั่นเองครับแบบนี้ก็สามารถลงทุนได้มากขึ้นสามารถจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นทำให้การลดภาษีครั้งนี้กระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเมื่อเศรษฐกิจนั้นมีการบริโภคและการลงทุนมากขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาภาษีมันก็จะเพิ่มขึ้นตามมานี่อาจจะเป็นเพราะว่าทำไม One Big Beautiful Bill ครั้งนี้อาจจะทำให้หนี้สาธารณะของอเมริกานั้นนะเมื่อเปรียบเทียบกับ จี ดี พี มันลดลงเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในแปลว่าอะไรครับเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นมันส่งผลดีต่ออะไรครับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองครับซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อหนี้สาธารณะก็จริงแต่ว่ามันอาจจะเป็นผลบวก ต่อตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาครับ แต่แน่นอนครับมันก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงโดยเฉพาะในเรื่องของสงครามการค้าไม่ว่าจะเป็น tariff ที่ยังมีความไม่ชัดเจน และแบบนี้สำหรับคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา และก็ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐน่ะจะปกป้องเงินของเราได้อย่างไรครับ อันแรกเลยครับ อย่าถือเงินสดนานเกินไปครับ ถ้าถือเงินสดก็รู้ๆอยู่ครับว่าดอลลาร์นั้นมันเสื่อมค่าลงมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เงินดอลลาร์อย่างเดียวครับ เงินบาทก็เช่นเดียวกันนะ เพราะว่ามันมีการเสื่อมค่าด้วยอัตราเงินเฟ้อครับ ทุกๆปีก็จะมีเงินเฟ้อก็จะกัดกร่อนมูลค่าของสกุลเงินในแต่ละประเทศครับ ดังนั้นแล้วอย่าถือเงินสดนานเกินไปครับ เพราะว่าจะเสียโอกาสในด้านการลงทุนที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่าการถือเงินสดครับ ซึ่งส่วนมากแล้วการลงทุนนั้นจะได้ผลตอบแทนมากกว่าในการถือเงินสด แต่สำหรับคนที่จะใช้เงินสดในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยก็ควรที่จะเลือกลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำไม่ใช่ความเสี่ยงสูงครับ และแน่นอนครับ การลงทุนนั้นมีความเสี่ยงครับ เราสามารถลดความเสี่ยงได้โดยการกระจายการลงทุนครับ แม้กระทั่ง billionaire เควินจาก Shark Tank ในสหรัฐอเมริกา ขอให้สัมภาษณ์ใน The Diary of a ซี อี โอ ครับ ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้านคนครับ ขอบอกเลยครับว่าไม่ควรลงทุนหุ้นใดหุ้นหนึ่งมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนครับ ลองฟังคลิปนี้ดูครับ
No more than five percent in any one stock or bond of the portfolio.
และสำหรับคนที่ลงทุน ดี ซี เอ ครับอย่าไปฟังข่าวมันมากครับข่าวบวกๆลบๆเนี่ยอย่าไปฟังมากครับ ให้ ดี ซี เอ ต่อไปครับ ให้ลงทุนอย่างสม่ำเสมอครับ ไม่ว่าตลาดหุ้นมันจะขึ้นหรือจะลงครับ เพราะว่าการ ดี ซี เอ นั้นเฉลี่ยต้นทุน แล้วผลตอบแทนที่จะได้รับก็คือผลตอบแทนค่าเฉลี่ยของตลาดนั่นเองครับ แล้วสิ่งสำคัญสุดท้ายแล้วฝากไว้อย่างครับสำหรับคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา หรือไม่ใช่สหรัฐอเมริกาเดียว ลงทุนในที่ใดก็ได้ทั่วโลกครับ อย่าใช้ margin ครับ อย่าใช้ margin หรือใช้ leverage ครับ เพราะว่าการที่คุณใช้เงินกู้มาซื้อหุ้นเนี่ยหวังว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยก็เหมือนการที่คุณนั้นเล่นพนันครับ ไม่ว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือจะลงไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ในระยะสั้นครับ ถ้าใช้ margin แล้วคุณอาจจะโดนเรียก margin call ทำให้เกิดการถูก force sell มันจะทำให้คุณนั้นขาดทุนมากกว่าเก่าครับ ไม่ใช้ margin หรือ leverage ครับ เพื่อที่จะปกป้องความเสี่ยงในการลงทุนของคุณครับ เอาง่ายครับ หลีกเลี่ยงการกู้เงินไปซื้อหุ้นในระยะสั้นครับ หวังว่าจะได้ผลตอบแทนมาก เพราะว่าเราไม่มีเงินใช่ไหมครับ แต่เราแล้วนะไม่รู้ว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือจะลงในอนาคต แม้กระทั่งปู่วอร์เรน บัฟเฟตเองเขาก็เคยกล่าวไว้ว่าเขาไม่สามารถจับจังหวะตลาดได้ ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ แม้กระทั่งปู่วอร์เรน บัฟเฟตที่เป็นนักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกเขายังบอกขนาดนี้เลย แล้วเรายังจะกู้เงินที่จะมาซื้อหุ้นหรือหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะได้เห็นหลายปัจจัยว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเนี่ยพิมพ์เงินไม่หยุดหย่อน de-dollarization การเมืองไม่คงที่หรือนโยบายไม่คงที่แล้วก็ One Big Beautiful Bill ของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยมันอาจจะทำให้หนี้สาธารณะของอเมริกาเนี่ยมันเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เงินดอลลาร์นั้นนะมันเสื่อมค่าลงมากขึ้น เราก็ได้สังเกตเหตุการณ์ว่าเงินดอลลาร์นั้นน่ะจากทรัพย์สินเนี่ยโยกย้ายไปทรัพย์สินอื่น แล้วตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเองอะไม่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยหนี้สาธารณะเท่านั้น มันขับเคลื่อนด้วยผลประกอบการของบริษัทนั้นๆครับ ไม่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์มันจะขึ้นหรือจะลงครับ มันขับเคลื่อนด้วยผลประกอบการของธุรกิจครับ แล้วก็มีแนวโน้มตลาดหุ้นนั้นจะเติบโตมากขึ้น โดยเฉพาะ One Big Beautiful Bill ของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะลดภาษีในหลาย ๆ ธุรกิจและก็หลาย ๆ ครัวเรือนที่ทำให้คนนั้นมีเงินมากขึ้นเพื่อที่จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น นักลงทุนเองก็จะกล้าลงทุนมากขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา และตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตสูงขึ้นในอนาคตจาก One Big Beautiful Bill ครับ และแน่นอนครับ ถ้าเรารู้เหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถปรับพอร์ตการลงทุนของเราได้ให้มันสอดคล้องกับปัจจุบัน และอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นครับ มันจะทำให้พอร์ตการลงทุนของเรานั้นเพิ่มสูงมากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์หน่อยครับ แล้วก็กดติดตาม PK Finance เพื่อที่จะทำคลิปออกมาใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมให้ฟังอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินและก็การลงทุนครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ